ไม่ใช่ไม่ได้ใช่นะฮะเอาละนะครับ
มีแชทถึงผมด้วยนะน่ะเขารู้
อ่านิดนึงนิดนึงเอาละนะมีป้ายไฟเหมือนกับอยู่ในคอนเสิร์ตไหมนะ
ครับผม
ความรู้สึกเหมือนกับตอนเราขึ้นเวทีป่ะ
ครับผม
นะฮะอ่านิดนึงนะครับไหนขอตัวแทนห้าคนดีกว่าอ่าฝั่งละคนหนึ่งสองข้างหลังสามสี่ด้านหน้าห้ามาห้าคน
อ่ะ
มาเลยใครดีหนึ่งคนละอ่ะสองคนละ
โอกาสดี อ่ะมามามาตรงนี้เลยครับ
สามคนละ ฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ฝั่งนี้หนึ่งคน เอาให้เด็กๆเลยนะครับ
ให้เด็กๆไป
ป้าแก่แล้วเดี๋ยวเป็นลมนะฮะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าโอเคครับ
ครับ
เอาขยับ แวบ
พื้นที่ของเรามีประมาณสี่ร้อยเอเคอร์นะครับใช้ให้เป็นประโยชน์นะฮะ
เยอะจริงๆนับเป็นกระเบื้องได้เลยล่ะมีกี่แผ่น
นะครับ นะเออนั่นเองนะครับเห็นไหมเห็นไหมอะไรยังไงมีอะไรเคยเล่นเก้าอี้ดนตรีหรือเปล่าเอ่ย เคยไหมครับ กลัวพี่นัทกัดเหรอคะ ดูเหมือนบอกว่าหนูกลัวพี่นัทกัดมากเลยนะเอาล่ะนะครับเดี๋ยวจะลักษณะคล้ายๆกับเก้าอี้ดนตรีเพลงหยุดเมื่อไหร่ให้ขึ้นไปยืนบนวงกลมนะครับซึ่งเราไม่ได้ให้นั่งกันห้าคนเพราะว่าจะให้นัทเล่นด้วย
อ้าวเหรอ
ใช่ถูกต้องนะฮะถูกต้องแต่ ระวังนิดนึงและการการจราจรค่อนข้างจะติดขัดนิดนึงนะฮะ
ไม่ค่อนนะครับผมว่า
นะไหวป่ะไหวป่ะ
อ่าลองดู
อ่ะลองดูนะครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
นิดหนึ่งนะแต่อย่าลืมนะเพลงมาต้องเต้นด้วยใครไม่เต้นเดี๋ยวจะทำโทษนะครับเดี๋ยวเราจะทำโทษ
เอาแล้วเราเราต้องเดินวนรอบนี้ด้วยเหรอครับ
อ่าใช่ถูกต้องครับ
โอ้โห
ยากเกินไปไหม
ยาก
เปลี่ยนกติกาไหม
เป็น
กติกาสำรองไม่มีครับ
ก็คือเหมือนเดิมขอบใจมาก
เหมือนเดิมนะครับอ้าวเพลงมา
ครับ เดี๋ยวนะใกล้ๆสีขาวเขียว
อ่ะเดี๋ยวใกล้ๆ นิดนึง
อ่ะ
เอาใครร้องตามได้ร้องตามไปเลย
ถ้าผมตกรอบแรกเลยอ่ะ
ตกรอบแรกเราจะให้นัดโดนทำโทษนะครับ
โอ้ยอย่าดี หยุดเลยครับเพลง เฮ้ยเห็นไหมล่ะ
เอา
บอกบอกได้ด้วยอ่ะ
เอา เอา ไปเลยนะครับอ่ะต่อไปต่อไปอ้าวอ๋อขออนุญาตเอาคืนหนึ่งอันอ่ะหนึ่งอัน
เป็นเหมือนผมเลยคนเปิดเพลงเนี่ย
อ่ะเพลงมาต่อ
บาจี เหลือกี่อันแล้วครับ
นัดครับถ้าเกิดนัดแพ้เกมนี้เนี่ยนะครับ ก็คือแพ้ครับ
ครับมันก็ควรจะเป็นอย่างนั้น
ครับผมนะฮะ
มา
อ่ะเพลงมาครับ
เล็กๆดูยิ่งใหญ่ สำหรับฉันทุกครั้งที่เธอมองมา
แต่ละคนนะครับจ้องอยู่ที่แผ่นกระดาษ อย่าอย่าเพิ่ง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 
ที่เธอนั้นเห็นคุณค่าของฉัน และทุกๆวัน
เอาเอาเอาตอนนี้ ยังไม่จบยังไม่จบ
เอาหยุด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  เขารู้หมดว่าผมว่าเป็นคนขี้โกงบอกให้
นะซะอย่างนั้นอ่าโอเคอ่าปรบมือให้กับคนแพ้ด้วย
เอ
ต่อไปออกสองเลยดีไหม
โอ
ออกสอง้เลย ออกสองเลยนะครับขออนุญาตกระจายนิดหนึ่งนะฮะ
ยังไงก็ได้อย่าให้ผมตกลงไปข้างล่างก็พอ
เดี๋ยว ทีมงานครับเอาแผ่นหนึ่งไปลงไปข้างล่างครับ
เฮ้ยเหลือแผ่นเดียว
ล้อเล่นงานนะเอาเพลงมา
ในใจเสมอ ตลอดไป
เต้นด้วยเต้นด้วยรู้สึกเพลงนี้จะมีท่าเต้นด้วยดิเออ
เธอคือลมที่พัดแผ่วเบา อย่าเหยียบเท้า
อย่าเหยียบเท้านะ
ข้ามภูเขาที่มันยากเย็นเหลือเกิน
เอา ต้องงานได้ เดี๋ยวก่อนท่าของแพมนี่สุดยอดมากๆขอบอกนะเวลานี้นัดก็นัดเถอะแพมไม่ได้สน
ถูก
ไม่แคร์อย่าได้แคร์ทีเดียวขอชนะก่อนนะฮะ
นัดก็ นัดก็นัดเถอะจิตวิญญาณกำลังแข่งแข่งกันอยู่
นะครับ อ่ะ ชื่ออะไรคะ เอ็มทิวนะฮะทิวอะไรคะทิวไข่เขียวเมื่อกี้ไหมคะ
ถูก อะไรคือนิวไอเขียว
ทิวไผ่งาม เอ๊ะมีมีน้องหน้าตาอย่างนี้ด้วยเหรอครับ
อ้าวเขาเป็นน้องสาวเอ
อ๋อเป็นน้องสาวของน้องสาวของน้องสาวของน้องสาวอีกทีนึง
อ อีกทีนึง
นะครับมาจากไหนเนี่ย
มาจากสงขลาเนี่ย
ที่นี่แหละครับ
มาจากสงขลาเนี่ยแหละนะครับโอเคขอเสียงปรบมือด้วยนะครับตกรอบไป นะฮะนะครับตกรอบแล้วอายไหมเนี่ย
ก็ไม่ใช่รอบแรกแหม
อ๋อไม่ใช่รอบแรกนะอ่ะนะสองคนนี้ดูซิใครจะเป็นผู้ชนะนะครับเดี๋ยว
เอามาวัดกัน เอาล่ะ
เดี๋ยวรู้สึกว่าเพลงนี้เนี่ยเขาจะมีท่าเต้นด้วยใช่ไหมนัท
ก็ก็มีอยู่ครับผม
ก็มีเดี๋ยวสอนน้องดีไหม
โอ้โห
สอนน้องดีไหมจะเต้นตามกันได้ไหม
ห้ามเข้าสเต็ปนิดนึงนะครับ
เออนะอ่ะเพลงมา
เอาฟรีฟรีสไตล์ไปเลยฮะ เอา
เดินด้วยครับเดินด้วยครับตอนนี้จะจูบกันแล้วนะครับ อ่ะ น้องครับออกแนวบอกว่าตั้งใจเกินไปหรือเปล่าเล่นเกมให้สนุก
ไม่เดินเลยเหรอ
เคยเห็นตุ๊กตาตุ๊กตาไอ้นั้นไหม ตุ๊กตาไขลานอ่ะ ยังไม่จบ
เอาเอาเอา เอาสิมาถึงกับเหยียบเท้ากันเลยทีเดียวล่ะ
อ่ะ เอา แต่ละคนแต่ละคนนี่คือแบบว่า
นี่นี่เหยียบเหยียบเหยียบเท้ากันอยู่หรือเปล่าอ่าโอเค
ตกลงสองคนนี้คนหรือเปล่า คืออย่ามีเรื่องกับสองคนนี้เด็ดขาดดูจากท่าตะปบกระดาษเมื่อกี้นี้ นึกว่าผีเสื้อสมุทรนะฮะ เอาละอ่ะเดี๋ยวเราให้ของรางวัลทั้งสองคนเลยดีกว่านะครับ
เอ๊
อ่าเดี๋ยวให้นัทเป็นคนมอบนะครับกระเป๋าสวยๆนะครับ
ทำไมอันนึงห่อพลาสติกอันนึงไม่ห่อพลาสติกครับ
เราเลือกที่รักมักที่ชังครับนะเราต้องลำเอียงนิดหนึ่งนะฮะจะให้เหมือนกันหรือเอาบอกว่าต่างกัน
อย่างนี้แหละไหนๆมาขนาดนี้แล้วก็อย่างนี้แหละ
อย่างนี้ ถ้าเกิดจะให้เหมือนกันจะได้แกะ
อ๋อ
<laughs> อ่าเดี๋ยวมอบให้กับผู้ชนะก่อนแล้วกันนะครับ
อ่ะ ใครก่อนดีครับอ่ะ เอาห่อหรือไม่ห่อก็ได้
อ่า เอาห่อหรือไม่ห่อ ดีนะไม่ถามเอาพิเศษหรือธรรมดา กล้องดูด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
อ่า
เอาล่ะ อันนี้ห่อหรืออยากจะไม่ห่อก็จะแกะ
อีกหนึ่งชิ้น หรืออยากจะไม่ห่อเออใช่เอาห่อหรือไม่ห่อ ได้ทางนั้นอย่างนั้นเอาแต่ซองไปกระเป๋าเอามา
<laughs> ได้ทั้งนั้นแหละ ห่อนี่แหละครับเอากล้องกล้องนี้นะครับ
อ่ะผ่านไปแล้วนะครับสามเกมเหงื่อตกกันเลยทีเดียว อ่าขอบคุณนะคัรับเป็นยังไงกันบ้างครับนัทเหนื่อยหรือยัง
ขอบคุณคร บ อ่าปรบมือ
เหนื่อยหรือยัง
ยังครับ
ยังนะครับแต่ขอน้ำแล้วนะเอายังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมดนะครับยังไม่หมด ยังมีอีกหนึ่งเกมเมื่อกี้นี้เราพูดคุยกันค่อนข้างจะเยอะเนาะสำหรับผลงานนะครับเมื่อกี้ผลงานที่กำลังรอ
ครับ อืม
แต่ต่อไปเกมต่อไปน่าจะมาดูมาวัดกันว่าแฟนคลับของนัทเนี่ยรู้เรื่องของนัทลึกจริงหรือเปล่า
ครับ
นะครับนะครับขอขออนุญาตนะครับสักสองคนเนี่ยสองคน สองคน สองคนที่ไม่ซ้ำแน่แน่แน่แน
ไม่ซ้ำจากเกม่ที่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับเอาสองคนต้องบอกว่าเกมนี้เนี่ยของรางวัลพิเศษไม่ใช่อันนี้นะของรางวัลพิเศษมากกว่านั้นนี่เอาสองคนขอสองคน ฝั่งนู้นข้างหลังหนึ่งคนดีไหมคะ ดีไหมคะ แล้วฝั่งไหนฝั่งนี้ไหมอ่ะน้องน้องพัฒนันใช่ไหมครับอ่ะนิดนึงมาข้างหน้า
อ่า
ฝั่งนี้อีกฝั่งไหนอีก
อีกหนึ่งคน
อีกหนึ่งคน เอาเลยเหรอพี่ไหนบอกไม่เล่นไง
เอาเลย ณ จุดจุดนี้ครับ
พอบอกว่าพิเศษนี่เอาเลยนะฮะเดี๋ยวก่อนพี่ยืนสิครับ
ยืนแล้ว
เอาได้แค่นี้นะ อ่ะนะเราจะมาวัดกันว่าสองคนนี้เนี่ยนะครับเขาจะเป็นแฟนคลับของนัทเนี่ยลึกจริงหรือเปล่านะครับลึกจริงหรือเปล่านะ